เคยได้ยินไหมครับ โรคตาที่เป็นพันธุกรรม คนในครอบครัวของเราโดยเฉพาะญาติสายตรงถ้ามีโรคตาบางอย่างบางทีโรคนั้นอาจจะถ่ายทอดมาถึงเราได้บ้างโรคที่เราพบบ่อยๆและมีอันตรายก็คือโรคต้อหินโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือโรคกระจกตาเสื่อมก็เจอได้นะครับถ้าหากว่ามีญาติสายตรงของเราเนี่ยเป็นต้อหินโอกาสที่เราจะเป็นต้อหินร่วมด้วยจะมากกว่าคนปกติ 4-9 เท่าทีเดียวมันเป็นโรคเรียกว่าภัยเงียบนะครับบางทีเราไม่รู้สึกตัวว่าตามันค่อยๆโมลงโมลงการมองเห็นแคบลงแคบลงเรื่อยๆเนี่ยกว่าจะรู้สึกตัวก็เป็นเยอะแล้วอันดับต้นๆที่ทำให้เกิดภาวะตาบอดในโลกนี้เลยทีเดียวโรคถัดไปที่ทำให้ตาบอดได้เหมือนกันคือโรคจอประสาทตาเสื่อม โรคจอประสาทตาเสื่อมที่เกิดจากอายุเนี่ยพอถึงอายุ มากๆเหมือนกันเนี่ยเราก็มีโอกาสเป็นประมาณ 2-3 เท่าของคนปกติที่ไปเช็คดูว่าเอ๊ะเราเป็นหรือเปล่า นะครับกระจกตาเสื่อมก็เป็นอีกอันนึงนะครับ เพราะว่ากระจกตาเนี่ยอยู่กับเรามาเราก็ต้องใช้มันให้มันตลอดชีวิตแต่ในบางครั้งเนี่ยกระจกตามันเสื่อมแล้วมันก็เสียหายไปก่อนวัยอันควรเป็นที่มาของการเปลี่ยนกระจกตา ก็มีโรคกระจกตาเสื่อมบางอย่างที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับการตรวจ สุขภาพตาประจำปีนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพื่อให้ดวงตาอยู่กับเราได้ตลอดไปครับ